ช่วงท้ายวันนี้ครับท่านผู้ชมครับก็อยากจะมาสรุปนะครับเรื่องการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 กันสักเล็กน้อย ย้ำนะครับว่ารอบนี้ลงทะเบียนตั้งแต่ 5 กันยายนถึง 19 ตุลาคม 2565 เดือนเศษๆเมื่อวานนี้เป็นการลงทะเบียนวันแรกก็ผลปรากฏว่าแต่ละจุดก็คึกคักทีเดียวครับเพราะว่าภาครัฐก็จัดเตรียมสถานที่ในการลงทะเบียนไว้แบบกระจายทั่วทุกตำบลเลยว่างั้นเถอะทั่วทุกอำเภอทั่วทุกจังหวัดผลการลงทะเบียนวันแรกเนี่ยพอจะสรุปนะครับถึงปัญหาได้บางส่วนที่อยากจะมาย้ำกับท่านผู้ชมนะเรื่องแรกก็คือต้องลงทะเบียนใหม่ทุกคนนะครับลงทะเบียนวันแรกเนี่ยปรากฏว่า 70% เป็นคนที่ยังไม่เคยลงทะเบียนมาก่อนไม่เคยมีสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาก่อนพูดง่ายว่ารอมา5 ปีแล้วรอนี้พอลงทะเบียนปุ๊บรีบลงก่อนเลยส่วนคนที่มีสิทธิ์อยู่เดิม13 ล้านคนเศษๆเนี่ยนะครับมาลงทะเบียนใหม่กันตอนนี้ประมาณ 30% เท่านั้นเองนะครับผมไปดูข้อมูลในสื่อออนไลน์ที่คนมาสอบถามผมเนี่ยนะมีบางส่วนยังเข้าใจผิดเพราะบางส่วนยังคิดว่านะครับเมื่อมีสิทธิ์อยู่แล้ว13 ล้านคนเศษๆที่มีสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่เนี่ยคิดว่าลงทะเบียนรอบนี้แล้วก็จะได้รับสิทธิ์ต่อทุกคนไม่ใช่นะฮะเพราะว่าต้องมาดูคุณสมบัติใหม่ด้วยโดยเฉพาะยิ่งเขาเอาเรื่องของรายได้และทรัพย์สินของครอบครัวมาคิดด้วยเพราะฉะนั้นนะครับต้องดูคุณสมบัติเงื่อนไขใหม่ด้วยนะครับการลงทะเบียนนั้นต้องลงทะเบียนใหม่ทุกคนย้ำตรงนี้เลยทั้งคนที่มีสิทธิ์อยู่เดิม13 ล้านคนและคนที่ยังไม่มีสิทธิ์ก็ต้องลงใหม่คนที่มีสิทธิ์อยู่แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าลงแล้วจะได้สิทธิ์ทุกคนด้วยนะฮะท่านผู้ชมครับและลงทะเบียนได้ทุกคนในครอบครัวหมายความว่าถ้ามีสามีมีภรรยาและมีบุตรไม่ได้หมายความว่าครอบครัวนี้ลงทะเบียนได้เฉพาะสามีหรือภรรยาคนเดียวนะทั้งสามีและภรรยาก็สามารถลงทะเบียนแยกกันได้นะครับลงทะเบียนได้ทุกคนแต่เวลาลงทะเบียนครอบครัวเนี่ยอย่าลืมถ้าท่านนำภรรยามาด้วยนำบุตรมาด้วยไม่มีปัญหาก็แค่พกบัตรประชาชนมาแต่นะครับถ้าลงทะเบียนบอกว่าเนี่ยผมมีครอบครัวแต่ไม่ได้พาภรรยากับบุตรมาอย่าลืมสำเนาบัตรประชาชนแล้วก็ลงชื่อให้เรียบร้อยและสุดท้ายคือลงทะเบียนจังหวัดไหนก็ได้นะฮะอย่างผมอยู่ชลบุรีแต่ตอนนี้มาทำงานอยู่จันทบุรีเดี๋ยวต้องตีรถกลับไปเมืองชลไปลงทะเบียนที่ชลบุรีไม่ใช่นะฮะท่านอยู่จังหวัดไหนไปลงทะเบียนได้ทุกจังหวัดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ธกส.ธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทยทุกสาขาสำนักงานคลังจังหวัดซึ่งก็อยู่ที่ศาลากลางนั่นแหละได้ทุกจังหวัดเลยที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอถ้าอยู่กรุงเทพก็ไปสำนักงานเขตถ้าอยู่เมืองพัทยาก็ไปเมืองพัทยานะครับกระจายไปลงทะเบียนได้ในระหว่างวันที่5 กันยายนถึง19 ตุลาคมในส่วนกรณีของคนที่มีครอบครัวนะส่วนคนที่เป็นโสดไม่มีภรรยาไม่มีบุตรนะครับถ้าลงทะเบียนออนไลน์ได้ก็จะสะดวกนะครับก็ลองกดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2565 นี่แหละจะมีลิงก์ให้ลงทะเบียนอยู่นะครับก็จะสะดวกรวดเร็วแล้วก็ง่ายดาย